เปิดตัวแล้ว OnePlus 13T เรือธงไซซ์กระทัดรัด ให้จอ หกจุดสามสอง นิ้ว ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง OnePlus ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว OnePlus 13T เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเป็นเรือธงจอเล็กกระทัดรัด แต่ได้สเปคภายในที่จัดเต็ม ทั้งชิปเซ็ต แบตเตอรี่และกล้อง โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสามสอง นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค มีความสว่างสูงสุด สองพันสี่ร้อย นิต มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Octa Core ความเร็ว สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สาม นาโนเมตร มีแรมให้เลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย ColorOS สิบห้า ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์เทเล สอง เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC สมาร์ทโฟน OnePlus 13T มีรุ่นราคาต่ำนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทครับ และพร้อมให้เปิดจองล่วงหน้าที่จีนในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ก่อนวันจำหน่ายวันที่ สามสิบ เมษายนครับ